สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับเวนทาวาทหาแรง แล้ววันนี้เราจะมีเอ่อสองตัวละครใหม่ในช่องเรานะครับ ที่มันจะโผล่มาใหม่นั่นเอง จากที่ผมแนะนำเอ่อ ผู้พัฒนาแล้วก็ตัวละครที่อาจจะมาในอนาคตลงไปในคลิปช็อตแล้วใครยังไม่ได้ดูได้ไปดูได้นะ อ่ะ ตัวแรก มันผมเพิ่งตั้งชื่อให้เมื่อได้วันนี้เอง ตัวแรกมันชื่อสมชาย นี่ตัวนี้ผมก็แนะนำไปแล้วนะตอนนั้นซึ่งตอนนั้นผมอาจจะเรียกมันว่ายุคดึกดำบรรพ์ก็เหอะ ฮีฮี ดูแป๊บนึงกันฮีฮี ใช่แล้วมันอาจจะมือแป๊บนึงนะ ฮี ฮี อ่ะ ตัวต่อไปมันชื่อสมศรี ตัวนี้มันเป็นแรปเบลอ ฮี ฮี ใช่มันพูดฮ่าฮ่าได้ทั้งสองคนเลยอ่ะ แต่ตัวนี้ฟันโคตรแหลมเลย แล้วก็ฟันไม่ได้เหยินด้วย ส่วนตัวนี้ ฟันเหยินฮิฮิ แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิขอให้ทุกคนดูให้จบแล้วก็ฝากติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ คอมเมนต์ได้ก็ดี โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า